ใครที่กำลังหาตัวช่วยนะคะกับเรื่องของการกันคิ้วนะคะ วันนี้เรามีแล้วนะคะกับ LESASHA Eyebrow Trimmer นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องข้างในกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะคะ ว่าข้างในมีอะไรกันบ้างนะคะ จะมีคู่มือภาษาไทยนะคะแล้วก็จะมีหวีรองตัดเข้ากับใบมีดนะคะ เมื่อเราต้องการที่จะหวีเส้นขนคิ้วนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแปรงทำความสะอาดขนนะคะ แล้วจะมีนะคะตัวเครื่องกันคิ้วนะคะ ซึ่งข้างในของเขานะคะ จะมีถึง สอง ใบมีดด้วยกันนะคะ จะมีไซส์สองมิลลิเมตรนะคะ แล้วก็สี่มิลลิเมตรค่ะ และรุ่นนี้นะคะสามารถใส่ถ่านได้นะคะ เป็น สาม เอ หนึ่ง ก้อนค่ะ ใบมีดปรับได้ สามสิบ องศาเพื่อง่ายต่อการใช้งาน ใครที่กำลังมองหาตัวช่วยที่จะช่วยให้คิ้วทรงสวย แนะนำเลยนะคะกับ LESASHA Eyebrow Trimmer นะคะ มาในราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ หาซื้อได้แล้วนะคะ ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปและร้านค้าออนไลน์ หรือทักแชทได้เลยนะคะ แอด เลอซาช่าค่ะ